ม โอเค มา ไปเลยแล้วกันตู้ซาสึกิ อืม กูจะเฮ้ยอีกไหมเนี่ย อ่า รอบนี้เท่าไหร่เลย ห้าสิบโล มีเร่งแพท สี่ปีสี่ตู้ โอเค ห้าสิบก่อนแล้วกัน ไป มา มา มีตัวสองใบนี่หว่า อ่า โอเค นั่นแหละ ห้าสิบก่อน อืม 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 <laughs> เปิดใบแรกก็ชื่นใจละ อ่า
えーっと、それで、今から何をすればいいの？
อืม เหมือนจะชินชา อืม อืม โอเค มา จบที่ตัว เอ่อ ซัดเหรอ แซดตัว เอ้า <laughs> เขียนไม่ทัน เราก็มา เกนะ โอ้ โอ้
待たせたわね、先生。パンデモニウムソサエティの情報部長、京極さつきよ。よろしく。
อืม อ่า อ่า ชื่นใจ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ชื่นใจจริงๆ อืม <coughs> ชื่นใจ โอเค ปิดจ็อบ ข้ามไปตู้สี่ปี <laughs>